สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสิบโทนรพงษ์อินหอม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็จะได้มาสอนน้องทหารใหม่ในการใช้เข่าและการใช้เตะ การใช้เข่าและเตะเป็นอาวุธที่หนักนะครับและสามารถป้องกันในระยะไกลได้ในระยะใกล้ก็ได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราฝึกด้วยกันเลยครับ นี่ครูจะมาสอนการใช้เข่า การใช้เข่ามีสอง สองระยะหนึ่งระยะใกล้ กับระยะไกล การใช้เข่าหนึ่งเลยจะใช้แรงส่งจากสะโพกขึ้นมา แล้ว ต้องปลายเท้าก็ต้องยืนในปลายเท้าเหมือนเดิมเหมือนที่เคยสอนคือการยืนในปลายเท้า พร้อมออกอาวุธ ไปนี่ต้องยกส่งมาด้วยเนี่ย เนี่ย ส่งครั้งนี้ส่งขึ้นมาส่งแรงขึ้นมาอึ๊บเนี่ย อึ๊บ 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 อ่า ลงอึ๊บ อ่าเอาแทง ลง สายแทง อ่า อ่าต่อไปทหารใหม่ครูจะมาสอน การเตะ การใช้เท้าเนี่ยระยะระยะระยะไกลใช่ไหมระยะไกลการเตะกวาดไปแบบเนี่ย หมุน เตะเข้ามาเนี่ยตึกนะ เอาหน้าแข้งไม่ใช่เอาปลายเท้าเตะนะแค่หน้าแข้งเตะเนี่ยตรงเนี้ยพอเลยฮึบปึ๊บนะ คู่อึ๊บ ลง นะ ลงอึ๊บอ่า อึ๊บ ลงอึ๊บกลับไปเร็ว ทำไมอึ๊บ อึ๊บ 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 เอาแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ได้สอนน้องทหารใหม่ ในการใช้เข่า กับการใช้เตะนะครับและในคลิปต่อไปผมจะสอนอะไรนั้นโปรดติดตามกันตอนต่อไปครับ